ยังไงก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ การทรงนำของพระเจ้าและพี่น้องที่มาที่นี่เนาะทุกคนทุกท่าน ตอนคืนนะครับรอบเย็นนี้นะครับรอบรอบรอบเย็นนี้เราจะมีการนมัสการที่นี่แล้วก็มีศีลมหาสนิทนะครับอยากจะให้พี่น้องที่ท่านใดที่มาก็มาร่วมได้เชิญนะครับ อาจารย์ฝรั่งเนาะอาจารย์ฝรั่งอาจารย์ดักในการที่เป็นผู้ที่เทศนาแล้วก็เขาจะนำเราในการที่เป็นศีลมหาสนิทนะครับแล้วก็ผมนำนมัสการในคืนนี้ แล้วก็สำหรับตอนคืนนี้ก็นะครับผมเป็นผู้นำนะครับ แล้วก็ จ้าจอเนาะจ้าจอนี่เป็นผู้นำอ่าผู้นำรายการในสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมจะนำนมัสการแล้วก็อาจารย์ดักในการที่ให้ศีลมหาสนิทแล้วก็เทศนาด้วย ก็เป็นข่าวดีก็ที่จากเราก็ได้ตั้งมาสี่เดือนสี่เดือนกว่าเนาะได้เห็นพระพรที่มาจากพระเจ้า ก็ขอบคุณพระองค์ที่ มีมีหลายครอบครัวที่เป็นผู้เชื่อใหม่แล้วก็เปิดใจต้อนรับพระองค์ก็เดือนที่สามเนาะเดือนมีนาอาทิตย์ที่สอง เรากะไว้นะครับกะไว้ในการที่มีแผนในการที่จะให้บัพติศมาแล้วก็ตอนนี้ก็มีเก้าคนเท่าที่ผมจำได้ก็มีเก้าคนนะครับแล้วก็ มีใครบ้างก็คือพี่ทุนเนาะแล้วก็ภรรยาของเขาก็คืออ่านะพี่ทุนแล้วก็อะไรนะ พี่ทุนแล้วก็ พี่โสมแล้วก็ครอบครัวของพี่ทุนสามีภรรยานะครับแล้วก็พี่โสมสามีภรรยานะครับแล้วก็ยังมีพี่อ่องนะคนหนึ่งนะครับแล้วก็พี่นอคำสามีภรรยาก็เจ็ดคนแล้วก็น้องหมวดคนหนึ่งก็แปดคนแล้วก็พี่แก้วกับอ่าอะไรนะพี่เอก็คือสิบคนนะเรามีสิบคนในการที่จะรับบัพติศมานะครับขอบคุณพระเจ้านะอยากจะให้พี่น้องในอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเรา ก็อยากจะให้พี่น้องฝากไว้ในอธิษฐานเผื่ออาจารย์คนใหม่ที่จะมาประจำที่นี่เนาะอาจารย์ที่เป็นสามารถที่สอนเทศนาแบบภาษาไทยใหญ่ได้ เนาะฝากไว้กับพี่น้อง แล้วก็ ก็ปีนี้นะครับตั้งเป้าไว้ที่จะทำศูนย์เด็ก นะครับศูนย์เด็กก็คืออย่างเงี้ยตั้งแต่อายุ เนี่ยขวบขึ้นไปก็เราก็ขอแล้ว ก็เราก็ขอเนาะก็คือเมื่อวันเมื่อวันผมคำนวณดูแล้วเรามีประมาณเด็กอายุหนึ่งขวบถึงอายุสิบห้านะมียี่สิบคนนะไม่ใช่น้อยๆเลย นะ
นี่เยอะเหมือนกัน
ไม่ใช่น้อยๆเลยยี่สิบคนเพราะฉะนั้นก็คืออ่าเราก็จะขอไปจริงๆแล้วเขาให้ทุนตั้งแต่อายุหนึ่งขวบถึงอายุสิบหก ถ้าเกินสิบหกแล้วเขาไม่ให้แล้วเพราะฉะนั้นอย่างไรก็คืออย่างน้องเว็บน้องโมเนี่ยยังทันอยู่หนึ่งปีปีกว่าหรือสองปีแต่ก็ไม่เป็นไรเราขอไว้ก่อนถ้าขอไว้ตอนนี้พอดีเลยอีกเจ็ดแปดเดือนใช่ไหมเติมจะได้แล้วก็เราก็ทันอยู่ครับทันอยู่สักปีหนึ่งเราก็ด้วยความเชื่อแต่น้องๆคนอื่นก็ทันแน่นอนอย่างที่น้องพรน้องแป้งน้องอะไรน้องใหม่นี่ยังทันอยู่ นะทั้งหมดนับแล้วมีประมาณยี่สิบคนนะ นะขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะพี่น้องที่มาประจำที่นี่นะแบบมาแบบเป็นประจำอย่างประจำที่นี่เลยแล้วก็นับไปแล้วก็มันก็มีประมาณยี่สิบคนเหมือนกันผู้ใหญ่นะ นะครับแล้วก็พี่น้องที่มาไม่ไม่ได้มาประจำหมายถึงว่ามาในตอนคืนแล้วก็มาช่วยเราเหมือนอย่างมามีมีครอบครัวของพี่ติ๊บแล้วก็ครอบครัวของอะไรนะครับก็เขาเหล่านั้นเป็นเหมือนที่แบบว่าเขามีโบสถ์ประจำของเขาอยู่แล้วแต่เขามาร่วมเพราะฉะนั้นก็คือตามหลักของคริสตจักรในประเทศไทยเนาะผมอยากจะบอกให้พี่น้องเนี่ยเข้าใจอย่างนี้ไว้ก็คือมีสมาชิกเนี่ยมีแบ่งไว้เป็นสาม สามประเภทด้วยกัน เขาเรียกว่าสมาชิกสมบูรณ์ก็คือหมายถึงว่าทั้งประจำแล้วก็ทั้งรับบัพติศมาแล้วก็ทั้งอยู่ที่นี่เลยเริ่มแรกนะครับเขาเรียกว่าสมาชิกสมบูรณ์นะครับ อย่างที่บอกสองก็คือสมาชิกประจำหรือว่าสมาชิกใหม่ นะก็คือเพิ่งเข้ามาใหม่ อย่างที่สามก็คือ สมาชิกร่วมหมายถึงว่าเขาไม่ได้เป็นประจำที่นี่อย่างเช่นเนี่ยพี่ติ๊บกับอาครอบครัวพี่ติ๊บใช่ไหมพี่ติ๊บกับพี่นาแฮพี่มีมีเขานี่เขามีโบสถ์ประจำของเขาในที่ที่ที่โบสถ์เกาะทรายข้างหลังเนาะจะมีที่เป็นโบสถ์ที่เป็นพี่น้องพม่าอันนั้นก็คือโบสถ์ประจำของเขาแต่ที่นี่ก็คือสมาชิกร่วมสมาชิกร่วมมันก็เขาเข้ามาในมาร่วมกับเรานะครับอย่างนี้เขาแบ่งไว้เป็นสามอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อวานผมก็เลยเขียนดูแล้วก็นับดูว่ามีเด็กกี่คนมีอะไรกี่คนถ้ารวมๆทั้งหมดอะมีห้าสิบสามคนเอเมน
เอเมนฮาเลลูยา
ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ ก็ในห้าสิบสอง ห้าสิบสามคนก็มีประมาณสี่สิบคนก็มีประมาณสี่สิบเอ็ดคนก็คือประจำเอเมน
เอเมน
รวมถึงเด็กแล้วก็เราก็นับเข้าไปแล้วอย่างลูกของมิมีอย่างเงี้ยเราก็นับเข้าไปแล้วเป็นอยู่ในประจำของเรานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าเนาะพระเจ้าทรงแสนดีเราผมยังไม่ได้นับในยังไม่ได้นับในอย่างเช่นที่แบบ ตัวผมกับมิชชันนารีกับเราเป็นผู้รับใช้อย่าง
ไม่ยังไม่เอา
พี่น้องนักศึกษาว่าใช่ไหมครับเขาก็จะย้ายตามไปที่ถึงเวลาเขาก็ต้องย้ายอย่างผมก็ถึงเวลาก็ต้องย้ายอาจารย์ฝรั่งเขาก็มาเยี่ยมเป็นบางครั้งเราไม่สามารถที่ เจาะอะไรได้เป็นประจำเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ดีก็คืออันนี้คือรูปแบบในการที่บริหารคริสตจักร เราจะแบ่งออกมาสามส่วนด้วยกันคริสตจักรที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์สมาชิกประจำกับสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกร่วมนะก็คือมีสามอย่างด้วยกันเราจะบอกพี่น้องว่าอันนี้คือเหมือน ดูแล้วแบบระเบียบอ่ะดูแล้วก็เราก็เข้าใจ เรายังไม่ได้นับพี่น้องที่มาบางคนมามาแล้วก็มาไปมาบ้างไม่มาบ้างเราก็ยังไม่นับเพราะว่าเราเปิดต้อนรับทุกคนทุกท่านเลย นะคนที่มาร่วมสมาชิกร่วมมีโอกาสที่เขาขยับมาถ้าพระเจ้านำใช่ไหมเขาสามารถที่ขยับมาอีกประจำก็ได้ใช่ไหม
ถูกต้อง
ไอคนที่ประจำแล้วเขาสามารถที่สมบูรณ์ก็ได้สมาชิกสมบูรณ์ก็ได้ คือคือเขาแยกไว้เป็นสามประเภท แล้วก็ ผมอยากจะให้แบบความรู้พี่น้องนะครับแต่ก็ขอบคุณพระเจ้านะ สำหรับวันนี้นะพี่น้องมีอาหารนะเรามีอาหารเที่ยงด้วยกันเราเสร็จประชุมแล้วพี่น้องในการที่อยู่ด้วยกันเรากินข้าวด้วยกันเนาะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ พี่น้องให้เรายืนขึ้นดีไหมครับยืนขึ้นในการที่อธิษฐานด้วยกันเนาะขอบคุณจากพระเจ้า